สวัสดีครับ เลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่น โดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับนะครับหลักหน่วยล่างสูตรที่5นะครับผมเลขดับหน่วยล่างสูตรที่5นะครับผมนะแนวทางย้อนหลัง 12 งวดด้วยกันนะครับผมก็สูตรร้อยครั้งที่4หน่วยครั้งที่4บวก3คงที่ร้อยครั้งที่4หน่วย3หน่วย <laughs> ร้อยครั้งที่4หน่วยครั้งที่4บวก3คงที่นะครับนะมาเริ่มนะครับผม17มกราคม3 1เป็น4 4 3เป็น7ได้7เป็นเลขดับออก1 5หลักหน่วยเป็นเลข5เลขดับเป็นเลข7 7ดับ7ไม่มานะครับ1กุมภา5 6เป็น11นะครับบวก3เป็น14ได้4เป็นเลขดับบวก9 7หลักหน่วยเป็นเลข7เลขดับเป็นเลข4 4ดับ4ไม่มานะครับ16กุมภา6 1เป็น7บวก3เป็น10ได้0เป็นเลขดับบวก3 9หลักหน่วยเป็นเลข9เลขดับเป็นเลข0 0ดับ0ไม่มา10 1มีนาครับผม1มีนา7 3เป็น10บวก8เป็น18ได้8เป็นเลขดับบวก7 3หลักหน่วยเป็นเลข3เลขดับเป็นเลข8 8ดับ8ไม่มานะครับ16มีนา8 8 6เป็น14นะครับบวกอีก3นะครับเป็น17นะครับผมได้7เป็นเลขดับบวก1 9หลักหน่วยเป็นเลข9เลขดับเป็นเลข7 7ดับ7ไม่มา1เมษาครับผม2 6 8นะครับบวก3นะครับผมเป็น11ได้1เป็นเลขดับบวก0 5หลักหน่วยเป็นเลข5เลขดับเป็นเลข1 1ดับ1ไม่มานะครับ16เมษา7 3เป็น10บวก5เป็น15ได้5เป็นเลขดับบวก5 6หลักหน่วยเป็นเลข6เลขดับเป็นเลข5 5ดับ5ไม่มานะครับผม2พฤษภา2 4 6นะครับบวก3เป็น9ได้9เป็นเลขดับบวก1 8หลักหน่วยเป็นเลข8เลขดับเป็นเลข9 9ดับ9ไม่มา16พฤษภา1 9เป็น10บวก3เป็น13ได้3เป็นเลขดับบวก1 4หลักหน่วยเป็นเลข4เลขดับเป็นเลข3 3ดับ3ไม่มานะครับผมวันที่1มิถุนา93เป็น12ได้2เป็นเลขดับบวก4 5หลักหน่วยเป็นเลข5เลขดับเป็นเลข2 2ดับ2ไม่มา16มิถุนา73เป็น10บวก3เป็น13ได้3เป็นเลขดับนะครับเป็นออก17นะครับหลักหน่วยเป็นเลข7เลขดับเป็นเลข3นะครับ3ดับ3ไม่มานะครับแล้วก็วันที่1กรกฎาคม6 8 14นะครับบวก3เป็น17ได้7เป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจครับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ